แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะผม LENTHAMAI นะครับนะก็นี้นะครับเรากลับมาอยู่กับ Anime Adventure นะที่เราไม่ได้อัดมานานนะเอ้ย Anime World Tower Defense นะเออที่ไม่อัดมานานนะครับนะก็นี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครใหม่สำหรับอัปเดต สิบสี่ นะครับอัปเดตใหม่เองนะครับ แล้วก็แจกโค้ดใต้ล่างคลิปด้วยเหมือนเดิม นะฮะ มาก็ที่จะรีวิวนี้นะครับจะเป็นตัวในส่วนของเอ่อโทบิรามะนะก็คือโอบิโตะ ไม่ใช่โทบิรามะเลยโอบิโตะนั่นเองหรือโทบินั่นเองนะฮะ นี่เลย นะครับเป็นโทบิร่าง Secret บวกนะฮะก็จะเป็น เอ่อยังไง ตัว Secret นะที่หาได้ดันใหม่นี่นะครับนะ เอาล่ะครับการโจมเอ่อการโจมตีนะครับจะตีพื้นนะครับแต่ว่าสามารถตีแอร์ได้พออัพไปถึงระดับหนึ่ง นะฮะแล้วก็มี buff ในส่วนของการสายตัวนะดีเคร นะก็คือยิ่งเลือดน้อยนะ damage ก็ยิ่งแรงนะครับนะ ตัวต่อไปที่รีวิวด้วยกันนะครับก็คือเนจิอ่ะ ก็เราจะรีวิวสองตัวเลย เอ่อเนจิเนจิ นี่แต่มันเป็นรูปไซนามะอยู่นะไม่รู้ทำไม นี่ฮะเนจิแต่เดี๋ยวผมเอาไปอีโวก่อนนะครับนะไปอีโวก่อนเลย นะฮะ เอาล่ะอ๋อแล้วก็สำหรับของสำหรับเอ่อ อะไรนะอัปเกรดโอบิโตะนะครับนะต้องใช้ตัวของมันหนึ่งตัวแล้วก็ เหรียญอะไรเยอะแยะเลยนะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ อ่ะอันนี้เนจิ นะครับนะก็ต้องสร้าง damage สามล้านก่อนนะครับต้องให้สาม million ก่อนนะครับตัวประมาณสองตัว แล้วก็ถั่ว วิสเทเรียไอดอกไม้นะฮะคัมภีร์เวลวอเตอร์นะฮะประมาณนี้นะ แล้วก็จะได้เป็นส่วนของ buff แม่นยำนะฮะ ไป เราต้องดูเลยมาก หายากสุดๆ เหมือนว่าจะอัปเกรดได้แค่ขั้นเดียวนะครับนะสำหรับ เอ่อตัวนี้นะ เนจิเออ อะไรผมยิมมาใส่ก่อนนั่นนะ เนจิ เนจิสิวะอ่ะ นะฮะก็ค่าวางจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะเพื่อเป็นพันห้านะฮะ เป็น buff แม่นยำนะครับแต่ไม่สามารถกดอ่านได้ มันจะ bug อัพไปเลย อ่าวิวสี่สิบนะครับก็ตีที่ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดความเร็วหกนะ ระยะห้าสี่ อันนี้เป็น buff ตามด้านล่างเลยนะครับนะ stat ด้านล่าง อันนี้ Attack จะบวกนั้นลบวินจาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โทบิก็ติด แต่เราไปส่วนของ อ๋อลืมเลยผมรีวิวตัวได้อะไรดีกว่านะ อันนี้เป็นท่านรุ่นที่สามนะครับนะก็จะเป็น ตัวตีเป็นสุ่มนะก็คือ random นะครับ random ไม่ได้ตีอะไรตีติดอะไรตีติดพงติดเผาอะไรก็แล้วแต่นะครับนะมารีวิวด้วยกันนะสามตัวเลยไป เอ้ยเดี๋ยวนะครับขออนุญาตดูก่อนนะว่ามาติด buff ด้วย เออ ตามติดนรกนินจา ก็ได้นะ แป๊บนะผมได้เอาเนจิ ไปด้านหน้า อ่ะแล้วเราเอาแบบนี้ เพราะว่าเหมือนจะ buff นะครับค่อนข้างที่เยอะเลย อ้าวไม่เกี่ยวนี่หว่า เอาเป็นตัวสักครู่เอาเป็นมาแล้วแหละ นะฮะอันนี้ผมจะรีด damage ให้มัน เยอะที่สุดนะครับก็คือจะเอา มาดะมาช่วยกันเป็น leader buff นะฮะ ไป เอาล่ะเข้าเจอในเกมเลยดีกว่านะครับนะ Let's go boy ไป เอารับเข้าที่เรียบร้อยนะครับนะก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวแรกก่อนเลยก็เป็นส่วนของเอ่อ นี่เลยเนจิแล้วกันนะครับนะ อ่ะ เนจินะครับก็ damage เริ่มต้นคือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะฮะเพราะมี buff ของในนี้ด้วยมาละนะครับ ก็จะมี buff แม่นยำนะก็คือสามารถตีตัวล่องหนได้นะก็คือโคตรดี นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวอัปเกรด ขออนุญาตเล่น cooldown โอเค อัปเกรดฮะขั้นที่สองนะเพิ่ม damage มาขั้นที่แรงเลย ยังไม่เปลี่ยนท่าโจมตีนะ อันนี้นะจะเป็นการเปลี่ยนท่าโจมตีนะขั้นที่สี่นะฮะ เปลี่ยนเป็นลายนะ เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ด้วยลืมเฮ้ยผมก็ลืมเปิดเอฟเฟกต์เลย เปิดเอฟเฟกต์ เดี๋ยวขายทิ้งก่อน วางใหม่ เอาเราเสกมาก่อนนะฮะ มาดูท่าโจมตีแรกกันก่อนดีกว่า นะฮะไม่กล้าเหมือนอะไรอ่ะปล่อยอะไรยากไปออกไปนะฮะ อ๋อปล่อยนั่นดาวกระจาย มันไม่เรียกดาวกระจายมันเรียกคุณไนนะ อันนี้เป็นการปล่อย ชิบ เอาเอฟเฟกต์ให้สูงๆเลยกันนะฮะ เอา เมื่อกี้เหมือนการปล่อยคือเอ่ออะไรนะคุณไนเนี่ยปลาตรงไปนะครับนะอันนี้จะเป็นตีเป็น แอล อี ตีพื้นนะครับ ไม่ตีแอร์นะ เพราะนั้นที่แย่เลยไม่ตีแอร์ damage อยู่ที่สองแสนห้านะครับยังไม่รับจากไอนะ เฮ้ยเอาเรื่องสักล้านหนึ่งแล้วกันนะ นะอันนี้ไม่รับจากไอนะครับนะก็นี่ ดีเอาเรื่อง นะฮะ ขออนุญาตวางตัวกันก่อนลืมวางเรื่องเยอะอีกโอเค อ่าวางไอนะ ก็เพิ่ม damage มาประมาณ เป็นตัวละเป็นห้าแสนนะครับนะแล้วก็ตีเป็นอ่า Circle เอ อี ก็ไม่ค่อยดีมากแต่ก็พอใช้ได้นะมาตีเป็น Circle อ่ะขออนุญาต ค่ายตัวนี้ ไม่หลุดใช่ไหม อัพผิด เอาล่ะเรียบร้อยนะสำหรับการ ตัวนี้ตัวแรกนะฮะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่าวงมันค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็ damage ประมาณห้าแสนนะครับนะ ข้อเสียก็จะมีแค่ตีแอร์ไม่ได้นั่นแหละแต่ตัวตีตัวหายตัวได้ก็ดีมากแล้วนะฮะเอาล่ะต่อไปจะเป็นโทบิ อ่ะ นะฮะ ถ้าพูดติดๆค่ะขออภัยด้วยนะทุกคน เอาล่ะขออนุญาตอัปเกรดวางเอ้ยอย่าเพิ่งดิลืม อ่ะสำหรับโทบินะครับขั้นแรกตีหมื่นหกนะฮะก็เดี๋ยวเลื่อนหนึ่งหนึ่งแสน อ่ะล้านนั่นนะครับแล้วก็มีในส่วนของ buff Revenger นะจะบวก attack ห้าเปอร์เซ็นต์ตามที่อัปเกรดนะครับนะก็คืออัปเกรดได้เก้าขั้นนะครับก็ บวกสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับค่อนข้างจะแรงเลยเอาล่ะทำการอัพก่อน การโจมตีขั้นแรกไม่มีอะไรมากครับ เนี่ยจะพุ่งไกลแล้วต่อยนะครับนะ ท้ายสองไม่ต่างกันครับแต่ว่าจะมีข้อดีในส่วนของเป็นงานเอ่อยังไงอะ เขาจะตี ตัวเลือดน้อยแรงนะแรงมากด้วยนะอ่ะอันเนี้ย อันนี้เป็นการใช้ข้ามุย นะเห็นนะว่าเลือดมันสองล้านนะแต่มันก็ตายเอ้ย เลือดมันสองแสนกว่านะแต่ตายเลยนะครับนะ เอาล่ะนี้การโจมตีขั้นสุดท้ายนะครับนะ ของตัวนี้ วางมาเลย นี่ เป็นการระเบิดนะครับแล้วก็สร้าง damage นะฮะ สองแสนนะอันนี้สองแสนยังอัพไม่ตันนะ อ่านี่ตันแล้วนะครับนะเก้าขั้นแล้ว damage ที่สามแสนเจ็ดนะครับนะสำหรับตัวนี้ การตีก็เหมือนเดิมหรือทำไมมันไม่ขึ้นวะ อ่ะปรับไปสู่แล้วกันฮะ การตีเหมือนเดิมฮะปล่อยเหมือนระเบิดไปนะฮะ โอเคเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นในส่วนของเจ้า รุ่นสามนะครับนะนี่ ตีเป็น random นะครับเป็นอ๋อขั้นแรกเป็นเปลวเพลิงนะก็คือไฟแหละ การตีเป็นไง พ่นไฟไปนะประมาณนี้ไม่ค่อยได้ว้าวเท่าไหร่ อันนี้ขั้นที่สองนะครับ เป็นการตี stun ว่าอย่างนี้ดีอยู่นะ ตี ห้าจุดศูนย์เก้า วินะครับ มี buff ของมาดาด้วยมันเลยตีเร็ว อันนี้เป็นขั้นมึนอยู่นะครับนะอ่ะขั้นต่อไปนะครับจะตีบรรลายนะฮะ New Move Dragon อืม จะทำการ ยิงมังกรไปให้สโลว์อุ้ยแต่เอฟเฟกต์สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยเนี่ย นะเนี่ยเป็นมังกรมาเลย เฟี้ยวจัด นะฮะ ต่อไปอัปเกรดขั้นต่อไป ขั้นที่ สิบนะฮะจะเป็น New Move ห้า Element Line ก็ตีเป็นลายเนี่ยห้า Element ง่ายๆ Random อ๋อ มันตี random ติดห้าอย่างนะฮะ เหมือนไอ้นี่แหละ เหมือนอะไรนะกัมมี่อะ กัมมี่ปะ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะ กัมมี่หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ นะ อันนี้คือติดทุกอย่างเลยนะครับนะ สุ่มแบบ สุ่มโดน อันไหนจะโดนไหน อันไหนจะโดนอะไรนะฮะ ก็น่าดีนะเนี่ย นะฮะ damage ที่สองแสนหนึ่งนะครับนะ ถ้าใช้ในส่วนไอก็ จะเป็น เอ้ย เมื่อกี้โทบิไม่ใช่ไอใช่ปะ อ่ะ จะอยู่ที่สี่แสนแปดนะครับ แล้วก็สุ่มทุก all element ก็น่าจะดีเลย นะ ให้ element นี่ไม่ออก ส่วน เอ่อ โอบิโตะนะครับ อันนี้อยู่ที่แปดแสนนะ เมื่อกี้ไม่ได้วางนะครับนะ ก็จะมีมานี้นะครับนะสำหรับ เอ่อ รีวิวทั้งสามตัวตัวใหม่นะครับนะ ก็สำหรับใครชอบมึงกดไลค์กด sub ด้วยล่ะเดี๋ยวคลิปหน้าทุกคน ไปครับ บ๊ายบายจ้ะ